5 คุณธรรมของแม่ทัพนายกองจากตำราขงเบ้ง นี่คือเคล็ดลับจากตำราพิชัยสงครามที่จะช่วยให้ท่านนำไปประยุกต์ใช้เพื่อประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ในฐานะเป็นผู้บังคับบัญชาได้อย่างดี ขงเบ้ง ยอดนักการเมือง นักการทหารแห่งยุคสามก๊ก สมุหนายกแห่งอาณาจักรจ๊กก๊ก ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของกษัตริย์เล่าปี่ ได้แต่งตำราเล่มหนึ่งชื่อว่า ตำราพิชัยสงครามเจี้ยงย่วน ซึ่งในตำรานี้ ท่านได้เขียนบรรยายถึงแนวทางในการฝึกฝนแม่ทัพนายกอง ให้มีคุณสมบัติอันพึงมีจิตวิทยาในการปกครอง การบริหารจัดการ การบังคับบัญชากองทัพ และอื่นๆ เพื่อให้บรรดานายทหารได้นำไปปฏิบัติใช้ เพื่อให้เกิดความสำเร็จในหน้าที่ ตำราพิชัยสงครามเล่มนี้ยังคงสืบทอดใช้ประโยชน์เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ในบทที่ 11 ขงเบ้งได้เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับคุณธรรมที่ปลูกฝังให้กับบรรดาขุนพลทั้งหลายนำไปปฏิบัติใช้มี 5 ข้อดังนี้ ข้อ 1 มีจิตใจสูงส่ง รักศักดิ์ศรี จะทำให้ยอมพลีชีพเพื่อชาติ การมีคุณธรรมดังนี้ย่อมสามารถแผ่เกียรติคุณเป็นที่เลื่อมใสของประชาชนได้ดี 2. กตัญญูและมีเมตตากรุณา มีกตัญญูต่อผู้บังเกิดเกล้า และมีเมตตากรุณาต่อญาติมิตรสหาย จะทำให้มีชื่อเสียงขจรกระจายไปทั่ว 3. ตั้งมั่นในสัจจะและความเป็นธรรม การรักษาสัจจะยิ่งกว่าชีวิต จะทำให้ขุนพลผู้นั้นมีมิตรสหายอยู่ทั่วทุกหัวระแหง 4. ใคร่ครวญปัญหาอย่างสุขุมรอบคอบ การมีจิตภราดรภาพ อันเป็นคุณธรรมที่จะช่วยให้ขุนพลมีความอดทนอดกลั้น สามารถอยู่ร่วมกับประชาชนได้ 5. มีวิริยะอุตสาหะ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความภาคเพียร ย่อมทำให้ขุนพลผู้นั้นสามารถสร้างคุณความดีไว้เป็นอนุสรณ์แก่ประเทศชาติได้ นี่คือคุณธรรมขั้นพื้นฐานที่จะทำให้กองทัพเข้มแข็ง แม่ทัพนายกองเจริญในหน้าที่ราชการ หรือแม้แต่ผู้บังคับบัญชาในยุคสมัยนี้ หากสามารถปฏิบัติได้ทั้ง 5 ข้อนี้ ก็จะทำให้ท่านเจริญก้าวหน้าไปได้จนถึงสุดทางเช่นกัน